อีกหนึ่งเรื่องราวกันบ้างดีกว่านะฮะเขาบอกว่าชัดเจนเลยกับบอสชนกันต์ครับจะบอกว่าเป็นพระเอกเจ้าพ่อ TikTok อีกคนหนึ่งนะพี่นะ
และจะบอกว่าการอยู่ก่อนแต่งของเขา 4-5 เดือนที่ผ่านมาทำให้ลึกซึ้งถึงเรื่องราวของความรักและสำคัญคือเราไปเจอเจ้าตัว
ครับ
Exclusive ครั้งนี้บอกเลยว่าอวดความหวานผ่านสื่ออะไรยังไงจะบอกหรือเปล่าว่ากำลังมีข่าวดีถามเลยค่ะเชิญค่ะ
ถามครับ
คบกันมาประมาณ 3 ปีครับผม อยู่ก่อนแต่งก็คือซื้อบ้านด้วยกันแล้วก็ลองอยู่ด้วยกันมา ประมาณสัก4-5 เดือนแล้ว การอยู่ก่อนแต่งเนี่ยมันเป็นสิ่งที่สำหรับผมมองเนี่ยมันจำเป็นมาก มันทำให้เราเนี่ยรู้นิสัยแล้วก็มีการปรับจูนอะไรกันก่อน ว่าเฮ้ยเรารับได้ไหม ถ้าเกิดว่าเรารับได้ มันก็สามารถไปต่อได้
กลัวโดนดราม่าไหมเนี่ยออกไปแล้วเนี่ย
ไม่กลัวเลยไม่กลัวเลยแต่ก่อนกลัวดราม่ามากเพราะว่าเราอยู่ช่องใช่ไหมแล้วเราก็กลัวว่าเราพูดอะไรออกไป มันก็จะทำให้ภาพลักษณ์ของช่องเสียได้ ภาพลักษณ์ของเราเสียได้ แต่ว่าเรารู้สึกว่าเราโตพอแล้วที่เราจะรู้ว่าสิ่งที่เราพูดออกไปเนี่ยมันเป็นความเป็นตัวของตัวเอง ผมรู้สึกว่าทุกคนเข้าใจอ่ะแล้วตอนนี้ผมรู้สึกว่าทุกคนที่ดูทีวี หรือว่าดูโซเชียลอยู่อ่ะเขาชอบความจริง ความจริงมันจริงใจกว่า
ครับ
ใช่ฉะนั้นเราพูดอยากจะพูดอะไรเราสื่อออกไปได้เลยเต็มที่ผมคิดว่าทุกคนเข้าใจ
ครับ
การันตีค่ะความจริงเป็นสิ่งที่ทุกคนชอบโลกใบนี้ชอบความจริงและความจริงเป็นสิ่งที่ไม่ตายรวมถึงความรักเช่นเดียวกันบางทีการอยู่ก่อนแต่งมันก็เป็นผลดีศึกษาหัวจิตหัวใจกันก่อนว่ากันไปและสำคัญคือขอชื่นชมความคิดไม่ว่าจะเป็นความคิดของน้องหรือแฟนของน้องเองคนละครึ่งดีที่สุดค่ะ
ครับ น้องบีนั่นเองนะครับ
ใช่แล้วครับ
ยุคนี้สมัยนี้แล้วนะอยู่ที่การตกลงสบายใจแบบไหนก็แบบนั้น
ใช่แล้วค่ะ